ทรงเป็นความหวัง ของคนกำลังหมดหวัง ทรงเป็นกำลัง ให้กับคนหมดแรงหายใจ ทำให้วันพรุ่งนี้ นั้นมีจริงกับคนที่มีวันนี้เป็นวันสุดท้าย พระองค์ทรงเป็นแรงกายแรงใจของคนอ่อนล้า ที่สุดในชีวิตที่ฉันทำถูกแล้วคือได้มารู้จักพระองค์ และต่อจากนี้ จึงถึงวันสุดท้ายชีวิตจะขอลงเอยที่พระองค์ แม้ทั้งหมดในชีวิต ที่ผ่านมาอาจจะเคยล้มเคยเสียน้ำตาและเคยพลาดพลั้ง แต่พระองค์ให้ฉันเริ่มใหม่อีกครั้ง ด้วยรักของพระองค์ ทรงเป็นความหวัง ของคนกำลังสิ้นหวัง ทรงเป็นกำลัง ให้กับคนหมดแรงหายใจ ทรงทำให้วันพรุ่งนี้นั้นมีจริงกับคนที่มีวันนี้เป็นวันสุดท้ายพระองค์ทรงเป็นแรงกาย แรงใจของคนอ่อนล้า ที่สุดในชีวิตที่ฉันทำถูกแล้วคือได้มารู้จักพระองค์ และต่อจากนี้จนถึงวันสุดท้าย ชีวิตจะขอลงเอยที่พระองค์แม้ทั้งหมดในชีวิต ที่ผ่านมา อาจจะเคยล้มเคยเสียน้ำตาและเคยพลาดพลั้งแต่พระองค์ให้ฉันเริ่มใหม่อีกครั้ง ด้วยรักของพระองค์ ที่สุดในชีวิตที่ฉันทำถูกแล้วคือได้มารู้จักพระองค์ และต่อจากนี้ จนถึงวันสุดท้ายชีวิตจะขอวางใจที่พระองค์แม้ทั้งหมดในชีวิต ที่ผ่านมา อาจจะเคยล้มเคยเสียน้ำตาและเคยพลาดพลั้ง แต่พระองค์ให้ฉันได้เริ่มใหม่อีกครั้ง ด้วยรักของพระองค์
พระธรรมเลวีนิติ บทที่11องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสและอาโรนดังนี้ จงกล่าวแก่ชนอิสราเอลว่าในบรรดาสัตว์ที่อาศัยอยู่บนแผ่นดิน สัตว์ที่เจ้ากินได้คือ สัตว์ใดๆที่มีกีบแยกและเคี้ยวเอื้อง แต่เจ้าอย่ากินสัตว์ที่เคี้ยวเอื้องหรือมีกีบแยกเพียงอย่างเดียวเช่นอูฐ มันเคี้ยวเอื้องแต่ไม่มีกีบแยก นี่คือสัตว์ที่เป็นมลทินตามระเบียบพิธีสำหรับเจ้า กระจงผาเคี้ยวเอื้องแต่ไม่มีกีบแยก จึงเป็นมลทินสำหรับเจ้า กระต่ายแม้เคี้ยวเอื้องแต่ไม่มีกีบแยกนี่เป็นมลทินสำหรับเจ้า และหมูแม้มีกีบแยกแต่ไม่เคี้ยวเอื้องนี่ก็เป็นมลทินสำหรับเจ้า เจ้าอย่ากินเนื้อสัตว์เหล่านี้หรือแตะต้องซากของมันเพราะเป็นสัตว์ที่เป็นมลทินสำหรับเจ้า เจ้ากินสัตว์น้ำจืดน้ำเค็มที่มีทั้งครีบและเกล็ดได้ แต่เจ้าพึงรังเกียจสัตว์น้ำที่ไม่มีทั้งครีบและเกล็ด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กๆหรือสัตว์อื่นๆที่อาศัยอยู่ในน้ำมันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจสำหรับเจ้า ดังนั้น อย่ากินเนื้อของมันหรือแม้แต่แตะต้องซากของมัน สัตว์น้ำใดๆซึ่งไม่มีทั้งครีบและเกล็ดเป็นที่พึงรังเกียจสำหรับเจ้า เจ้าอย่ากินสัตว์ปีกที่น่ารังเกียจต่อไปนี้คือ นกอินทรีแร้ง แร้งดำ เหยี่ยวแดง เหยี่ยวดำทุกชนิด กาชนิดต่างๆ นกเขาใหญ่ นกเขา นกนางนวล เหยี่ยวทุ่งทุกชนิด นกฮูก นกกาน้ำ นกถึดถือ นกแสก นกเขาป่า นกออก นกกระสา นกยางทุกชนิด นกกระรางหัวขวาน และค้างคาว เจ้าพึงรังเกียจแมลงบินได้ที่คลานสี่ขา แต่มีแมลงซึ่งคลานสี่ขาบางพวกที่เจ้ากินได้ คือพวกที่ใช้ขากระโดด เช่น ตั๊กแตนทุกชนิด จิ้งหรีด และจักจั่นเจ้ากินได้ แต่เจ้าพึงรังเกียจแมลงมีปีกอื่นๆที่มีสี่ขา ผู้ใดแตะต้องซากของมันจะเป็นมลทินจนถึงเย็น ผู้ที่นำซากของมันไปทิ้งจะต้องซักเสื้อผ้าของตน และเขาจะเป็นมลทินไปจนถึงเย็นด้วย สัตว์ที่ไม่มีกีบแยกหรือไม่เคี้ยวเอื้อง เป็นสัตว์ที่เป็นมลทินสำหรับเจ้า ผู้ใดแตะต้องซากสัตว์เหล่านี้ย่อมเป็นมลทิน สัตว์สี่ขาทุกชนิดที่เดินด้วยอุ้งเท้าเป็นสัตว์ที่เป็นมลทินสำหรับเจ้า ผู้ใดแตะต้องซากของมันจะเป็นมลทินจนถึงเย็น ผู้ใดนำซากของมันไปทิ้งจะต้องซักเสื้อผ้าและถือว่าเป็นมลทินไปจนถึงเย็น เพราะเป็นสัตว์ที่เป็นมลทินสำหรับเจ้า
หวังว่าพี่น้องจะได้รับพระพรจากการอ่านเลวีนิติบทที่ 11 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องที่ได้รับอาจจะเหมือนกับผม หรืออาจจะแตกต่างกับผมก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านกำลังเผชิญสถานการณ์ใดอยู่ในชีวิต แล้วก็พระเจ้าอยากจะพูดอะไรกับท่าน ผมได้ในข้อที่ 44 ครับ พระคัมภีร์บอกว่า เพราะเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า จงชำระตัวให้บริสุทธิ์เพื่อเจ้าจะบริสุทธิ์ เพราะเราบริสุทธิ์ เจ้าอย่าทำตัวให้เป็นมลทิน ด้วยบรรดาสัตว์ที่เคลื่อนไปเป็นฝูงๆบนแผ่นดิน ก็ในเลวีนิติบทที่ 11 ทั้งหมดนี้ พระเจ้าได้สั่งห้ามไม่ให้คนอิสราเอลทานอาหารที่มาจากสัตว์ที่เป็นมลทิน พระองค์ทรงแบ่งสัตว์ออกเป็นสองประเภท คือสัตว์ที่บริสุทธิ์และสัตว์ที่เป็นมลทิน และสั่งห้ามไม่ให้คนอิสราเอลทานสัตว์ที่เป็นมลทิน แม้กระทั่งห้ามไปแตะต้องสัตว์ที่ตายแล้ว เพราะพระเจ้าทรงบอกว่าเป็นสิ่งที่พึงรังเกียจ ถ้าคนอิสราเอลจะไปกินสัตว์เหล่านั้น หรือจะไปแตะต้องสัตว์เหล่านั้นที่ตายไป พระองค์แบ่งออกเป็นสัตว์ที่สะอาดและสัตว์ที่มลทิน โดยที่พระองค์ไม่ได้อธิบายเหตุผลว่าเพราะเหตุใด พระองค์ไม่อธิบายเลยครับว่า คุณสมบัติที่พระองค์ทรงใช้ในการแบ่งสัตว์ว่าสัตว์กลุ่มไหนกลุ่มไหนเป็นสัตว์สะอาดสัตว์กลุ่มไหนเป็นสัตว์มลทิน พระองค์ไม่เคยอธิบาย คนอิสราเอลไม่จำเป็นต้องรู้เหตุผล ของพระเจ้าแต่คนอิสราเอลต้องเชื่อฟังพระเจ้าเท่านั้นนั่นคือหลักการที่เราได้จากพระคัมภีร์ตอนนี้ แน่นอนครับพี่น้อง พระเจ้าคงต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ห้ามอย่างนั้นเมื่อพระองค์ทรงห้าม ไม่ให้เราทำอะไร พระองค์ก็ต้องมีเหตุผลที่ดีที่สุดแน่นอน ที่ห้ามไม่ให้เราทำสิ่งนั้น ถ้าพระองค์บอกเหตุผลเราก็ขอบคุณพระเจ้า พระองค์ไม่บอกเหตุผล เราก็ไม่ทราบในเหตุผลว่าทำไมพระเจ้าจึงสั่งห้าม เหล่านั้น แต่พี่น้องครับ คนอิสราเอลไม่จำเป็นต้องรู้เหตุผลก่อนที่จะเชื่อฟังพระเจ้า เขาไม่จำเป็นต้องรู้ว่าทำไมสัตว์เหล่านั้นจึงเป็นมลทิน แต่เขาเพียงแต่เชื่อฟังพระเจ้าและไม่ยอมกินสัตว์ที่เป็นมลทินและไม่ไปแตะต้อง ซากศพของสัตว์ที่เป็นมลทิน เขาเชื่อฟังโดยเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้เหตุผล เพราะพระเจ้าไม่ได้บอกครับพี่น้องครับเช่นเดียวกันเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจพระเจ้าหรือเข้าใจเหตุผลของพระเจ้าก่อนที่จะเชื่อฟังพระเจ้า และพระคัมภีร์ก็เป็นพระคำของพระเจ้านั้นบางครั้ง เราก็อาจจะไม่เข้าใจพระคัมภีร์บางข้อบางตอน ก็ไม่เป็นเหตุที่เราบอกว่าเรายังไม่เข้าใจพระคัมภีร์ข้อนั้นตอนนั้นเราจึงยังไม่เชื่อฟัง เพราะว่าเราสามารถจะเชื่อฟังได้แม้เราไม่เข้าใจพระคัมภีร์เพราะเรารู้ว่าพระคัมภีร์เป็นพระวจนะของพระเจ้า พระคัมภีร์พูดอย่างไรสิ่งนั้นต้องถูกต้อง สิ่งนั้นต้องเป็นจริงเสมอ แล้วก็มีเหตุผลเสมอในการที่พระคัมภีร์สั่งห้ามไม่ให้เราทำอะไรแม้ว่าเราอาจจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมพระคัมภีร์จึงห้าม บางครั้งนอกจากไม่เข้าใจ บางครั้งเราอาจจะไม่เห็นด้วยกับพระคัมภีร์ ตอนนั้นซะด้วยซ้ำไปเพราะอะไรครับเพราะว่า วัฒนธรรมของเรา ในสมัยนี้ก็แตกต่างจาก วัฒนธรรมของในสมัยนู้นที่บันทึกพระคัมภีร์ ประสบการณ์ที่เรามีก็อาจจะแตกต่างประเพณีของเราก็อาจจะแตกต่าง ดังนั้นเราก็อาจจะ ไม่เข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าห้ามบางสิ่งบางอย่างแต่เหมือนที่คนอิสราเอลทำนะครับแม้เราไม่เข้าใจเราก็เชื่อฟังได้โดยไม่ต้องเข้าใจก่อน เราทำอย่างนี้ได้กับพระเจ้านะครับเพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้านั้นเป็นพ่อของเราพระองค์ดีตลอดเวลาพระองค์จะให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเราเสมอ เกิดผลดีต่อเราเสมอ พระเจ้าทรงรู้ทุกอย่างพระองค์เป็นพระเจ้าองค์สัมพัญญูทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในพระองค์ไม่มีความผิดพลาดใดๆเลยในเมื่อพระเจ้าทรงรู้ทุกอย่างพระองค์ไม่มีความผิดพลาดใดๆเลยรู้อนาคตและพระองค์บอกให้เราทำ บางอย่างหรือไม่ให้เราทำบางอย่าง ก็แปลว่าพระองค์ทรงมีเหตุผลซึ่งเป็นเหตุผลที่ดีที่สุดถูกต้องที่สุดไม่ผิดพลาดเลย ซึ่งเราอาจจะไม่เข้าใจ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ผู้ถูกสร้าง เราจะเข้าใจ พระเจ้าผู้สร้างเราได้ยังไงครับเพราะว่าสมองของเราความเข้าใจของเราปัญญาของเรามันเล็กนิดเดียวเราคงจะไม่สามารถที่จะเข้าใจพระปัญญาของพระเจ้าได้พระคัมภีร์บอกว่าขนาดความโง่เขลาของพระเจ้ายังฉลาดกว่า คนที่มีปัญญาที่สูงที่สุด ในโลกนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องเปรียบเทียบเฉยๆนะก็พระเจ้าก็ไม่ได้โง่เขลาอยู่แล้วแต่ว่าเปรียบเทียบให้ฟังขนาดความโง่เขลาความไม่รู้ของพระองค์ยัง ยิ่งใหญ่กว่า ความรู้ทั้งหมดของผู้มีปัญญาสูงสุดบนโลกนี้ดังนั้นเราไม่อาจจำเป็นที่ต้องเข้าใจพระเจ้า ทุกอย่าง แต่ขอให้เราเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่างอาเมนไหมครับ เราไม่เข้าใจทุกอย่างแต่เราเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งนี้เราใช้กับมนุษย์ไม่ได้ เราไม่สามารถจะเชื่อฟังมนุษย์ทุกอย่างทุกเรื่องได้เพราะว่ามนุษย์ไม่ใช่พระเจ้ามนุษย์ไม่รู้อนาคต มนุษย์ตัดสินใจผิดได้เพราะความเข้าใจจำกัดความสามารถจำกัดดังนั้นเราจึงไม่เข้าใจ พระเจ้าแต่ทำตามทุกเรื่องได้แต่เราจะมาใช้อย่างนั้นกับมนุษย์ไม่ได้เราต้อง ถามเขาว่าที่เขาบอกให้เราทำอย่างนั้นเพราะอะไรและเขาย่อมต้องสามารถอธิบายได้ถูกไหมครับเพราะเรามีเหตุผลแล้วก็ฟังเหตุผลที่เขาบอกให้เราทำที่ผู้นำบอกให้เราทำใช่ไหมครับเราไม่ได้เชื่อฟังผู้นำของเราจนลืมหูลืมตาอย่าลืมว่าผู้นำทำผิดพลาดได้ผู้นำมีความสามารถจำกัดผู้นำมีความรอบรู้จำกัดเขาอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้ก็อาจจะมองไม่ครบถ้วนได้เราจึงมีสิทธิ์ถามเหตุผลของผู้นำและผู้นำก็ควรจะอธิบายเหตุผล แต่เราทำอย่างนั้นกับพระเจ้าไม่ได้ เราไม่มีสิทธิ์ถามเหตุผลกับพระเจ้า หรือแม้เราถามไปแล้วพระองค์ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบเรา เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราและสิ่งที่พระองค์ทรงทำต่อเราเป็นสิ่งที่ดีเสมอถูกต้องเสมอไม่ผิดพลาดเลยเราจึงไว้วางใจและ เราใช้คำว่าเชื่อฟังแม้ไม่เข้าใจกับพระเจ้าได้พระเจ้าไม่จำเป็นต้องบอกเหตุผลให้กับเรา เชื่อฟังพระคัมภีร์แม้ไม่เข้าใจ แม้ยังไม่รู้ตอนนี้แต่รู้ว่าจะเกิดผลดีแน่ในเมื่อเป็นพระคำของพระเจ้าใช่ไหมครับดังนั้นก็สิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือว่าถ้าเป็นพระคัมภีร์แล้วเราสามารถจะเชื่อฟังและทำตามได้ทุกเรื่องแม้เราจะไม่เข้าใจก็ตามแต่ถ้าเป็นมนุษย์ด้วยกันเราคงมีสิทธิ์ที่จะถามและมนุษย์ก็ควรจะ อธิบายให้เราฟังว่าเขาสั่งอย่างนั้นเขาคิดอย่างนั้นเพราะว่ามีเหตุผลสิ่งใดถ้าเขาไม่สามารถจะอธิบายได้เราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องตัดสินใจโดยใช้วิจารณญาณว่าจะต้องทำอย่างไรเพราะว่าอย่าลืมนะครับมนุษย์มีความผิดพลาดมนุษย์รู้ไม่ครบถ้วน มนุษย์นะครับมีความสามารถจำกัดเราไม่ใช่พระเจ้าเราจึงไม่สามารถจะเชื่อฟังมนุษย์ 100% ได้เพราะว่ามนุษย์มีความบาปมีความผิดพลาดแต่เราเชื่อฟังพระเจ้าได้ 100% เพราะพระเจ้าบริสุทธิ์ยุติธรรมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอดีตปัจจุบันและอนาคตอาเมนไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราบอกมีบางคนอาจจะบอกว่าจะเชื่อฟังพระคัมภีร์เฉพาะ ที่เข้าใจพระคัมภีร์ตอนนั้นจึงจะเชื่อฟัง ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเราไม่สามารถที่จะ บอกว่าเราก็เชื่อฟัง เฉพาะสิ่งที่เราเข้าใจแล้วทั้งหมดเพราะถ้าเป็นเช่นนั้นเราคงจะไม่เชื่อฟังพระคัมภีร์หลายข้อหลายตอนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราไม่เข้าใจพระคัมภีร์หลายข้อหลายตอนใช่ไหมครับแต่เราต้องเชื่อฟังก่อนพระคัมภีร์ทุกตอนรับการดลใจจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ต่อเราต่อชีวิตของเราเราก็เชื่อในสิ่งที่พระคัมภีร์พูดและเราก็อธิษฐานขอความเข้าใจจากพระเจ้าในตอนหลังอาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร ที่เราจะมี ลักษณะชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้าที่เชื่อฟังพระคัมภีร์แม้ว่าเราอาจจะไม่เข้าใจ พระคัมภีร์ตอนนั้นแต่เราสามารถจะเชื่อฟังพระองค์ได้ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพร ขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนให้เรามีโอกาส อธิษฐานเผื่อ ประเทศไทยของเราขอพระเจ้าทรงอยู่ด้วย ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรขอพระองค์ทรงทำให้อัตราการระบาดของโควิด ลดน้อยลงไป เรื่อยๆอย่าให้เพิ่มมากขึ้นจำนวนผู้ติดเชื้อขอให้น้อยลงจำนวนผู้เสียชีวิตขอให้น้อยลง อธิษฐานเผื่อภูเก็ตขอให้โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์การเปิดเมืองภูเก็ตยังคงไปได้ รักษาปริมาณผู้ติดเชื้อให้อยู่ในสภาวะที่ควบคุมได้ และผู้เสียชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน ก็ขอให้พี่น้องชาวต่างประเทศมีความมั่นใจที่จะเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะเป็นโมเดลในการเปิด ที่สมุยเปิดที่พัทยาและเปิดที่จังหวัดอื่นๆต่อไปก็ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าเผื่อประเทศไทยและเผื่อภูเก็ตด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขออธิษฐานเผื่อประเทศไทยอันเป็นที่รักของเราให้จำนวนผู้ติดเชื้อได้ลดน้อยลงไม่เกินวันละ 10,000 คนและก็จำนวนผู้เสียชีวิตให้ไม่เกินวันละ100 คนเราขอร่วมใจกันอธิษฐานขอการควบคุมการแพร่ระบาดของทีมหมอทุกคนทำได้อย่างดีอธิษฐานเผื่อจังหวัดภูเก็ตของเราที่จะ ควบคุมการระบาดของโรคได้เช่นเดียวกันเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวต่างๆได้มาและมาใช้จ่ายทำให้เศรษฐกิจของภูเก็ตดีขึ้นทำให้สมาชิกทุกคนของเรามีงานมีการทำทำให้ประชาชนชาวภูเก็ตทุกคนลืมตาอ้าปากได้ขอพระเจ้าโปรดอวยพระพรที่เศรษฐกิจเราจะเริ่มดีขึ้นเราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจรากหญ้าได้พัฒนาขึ้นแล้วขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่ด้วยกับประเทศไทยและภูเก็ตของเราขอให้โครงการนี้สำเร็จเพื่อจะเป็นโมเดลไปยังจังหวัดอื่นๆอีกต่อไปขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อธิษฐานเผื่อ คนที่ไม่สบายเป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นโรคใดก็ตามขอการพระเจ้ารักษาเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมครับเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือ เรื่องใดเมื่อเราสั่งสิ่งนั้นก็ต้องเชื่อฟังเราเห็นไหมครับดังนั้นเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อเราพูดโรคภัยไข้เจ็บก็จะเชื่อฟังเมื่อเราบอกมันออกไปจากร่างกายนี้มันก็ออกไปจริงไหมครับให้เราเอามือวางถึงจุดที่เราเจ็บป่วยไม่สบายได้ไหมครับหรือพี่น้องที่ฟังอยู่ก็อาจจะ พิมพ์ชื่อโรคภัยไข้เจ็บของท่านนะครับที่อยากให้พระเจ้ารักษาลงมาในช่องคอมเมนต์ระหว่างที่เรากำลังจะอธิษฐานอยู่นี้และขอให้อธิษฐานด้วยความเชื่อเมื่ออธิษฐานจบก็จะเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นอาเมนไหมครับให้เราเอามือวางตรงจุดที่เจ็บป่วย พร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราสั่งในนามพระเยซู เรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรา เราสั่งให้โรคโควิดจงออกไป เราสั่งให้โรคเส้นโลหิตในสมอง ตีบจงออกไป เส้นเลือดหัวใจตีบจงหายเป็นปกติความดันสูงความดันต่ำจงกลับคืนสู่สภาพเดิม คอเลสเตอรอลสูงจงลดลงมา ไซนัสไมเกรนจงออกไปจากทุกร่างกายปวดหัวปวดท้องปวดหลังปวดตามกระดูกไขข้อจงหายเป็นปกติ มะเร็งทุกจุดในร่างกายเนื้องอกทุกจุดในร่างกายจงฝ่อลงกลับคืนสู่สภาพเดิม โรคทุกโรคทั้งที่ได้เอ่ยชื่อมาและทั้งที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาและทั้งที่พิมพ์เข้ามาในช่องคอมเมนต์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอรับการ แตะต้องจากพระเจ้าขอให้หายขาดขอให้กลับคืนสู่สภาพเดิมร่างกายเรากลับคืนสู่สภาพเดิมขอให้วัยหนุ่มของเรากลับมาอย่างนกอินทรีขอให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ เราเชื่อในคำพูดที่มีสิทธิอำนาจที่พระเจ้ามอบให้กับเราเหนือโรคภัยไข้เจ็บเราจึงสั่งให้มันออกไปจากร่างกายนี้ทุเลาลงหายลง ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลัง โตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหนและก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระก ยเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์